ก ไว้ ก็บอกอายแล้วเด้ ว่าฮักถึงอายสิเฮ็ดให้ซ้ำส่ำใด ก็ยังยอม
แหลมแหลมพอดีแล้วนะครับ
ลงต้นภูพานสถานหัวใจคนคอย คือมินซอยมอยคือมินซอยมอยแท้เด้ แฟนสร้างบ่คือท้อ สัญญาที่คำพา แดงสาวสกลนครนอนแฟนตัวกันแค้นแล้วบ่ ไปสิเลยไปสิแล้วพี่พาแล้วไป ลืมสาวบ้านดงมาไฟเมืองสกลที่เคยเอิ้นแฟนงานบนเดือนสามไปคำที่ทำพาแดงไอ้ขอเอิ้นเฮาว่าแฟนก็เมาใส่หูองค์พญาเต่าที่เดิมยามเก่าที่เมียลงน้ำต้นผู้ตา คนเอิ้นว่าตายลมเศร้าโอ้ยใจผู้ข้าฟังแล้วมันเหงา สาอยากนอนตาหรือว่าตาคนอกหักคือเขา ฝากคำทวงไปหลายเขาโดนแล้วที่เขา บอกเคย เปิดทาง หนาวสถานไม่เห็นผู้พันบอลเคยได้เคียงคู่หนาวสถานไม่เห็นผู้พันบอลเคยได้เคียงคู่จำได้อยู่ทุกคำที่เว้าในปีนั้นบ่ลืมตัวให้ลืมแล้วยังลืมห้อยหวานที่ผู้พันเป็นพยานเห็นแจ้งคือใจแหลกย้ำไปผู้ คนคอยอ้างว่างคิดเห็นบางบ่ นอ ฮักเดียวเจอเดียวทิมลงเหวบนได้ละนอ ไอ้ลืมสาวยอสาวผู้ไทยรอคลอนแคลนงานบุญเขาจีบุญเดือนสามวัดธรรมพาแดนคนมาให้บุญเนืองนั้นขาดผู้เดียว คืออายคน ไกล เขาเลือกให้ลงตนยามใดฟังคนเอิญลงซาเขาเอาให้ลงตนยามใดยินคนเอิญลงซาเบิ่งแผ่นผาสลาครูปูมันสติตันหา เท เซ ไปสิเหลือนอแฟนวัดธรรมผาแดนน้องมาคอยแฟนยืนมือพอมาเลวมาเต็มป่านหูเขียวเกวกบเด้อ พอมาเลวมาเต็มป่านหูเขียวเกวกบเด้อ ทักเดียวเจอเดียวเพียงเธออายไปสิเลย ให้สายลม ซา สัญญาฮักภูผาแดง สัญญาฮักวัดภูผาแดงสกลนครยังอ่อนน้ำตาเสียงลบซาตนผู้พันจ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 นไปสุนอยู่สะเลยังถ่ายอยู่เด้อเป็นสะเลอบ่ว่าโอ้สายลมซาซาว่าไปหาแฟน ที่วัดธรรมผาแดง คนอายเอิ้นแฟน ยังคอย
ติโต เดี๋ยวลืม ท่านได้เบิ่งอยู่ครับ ว่า <laughs> จุดนี้ใส่แอมหยัง นะครับยังไม่ดูเลยครับ ท่านได้เบิ่งเลยครับเบิ่งได้ครับแอมอันใดครับเบสครับกลางนี่ครับ
เบียดนี่แหละตัวเขียนเทคนี่
โอ้
ครับกลางเงิน ยังก่อนล่ะ Audio ยัง center
Audio Center
อันนั้นไม่ใส่ครับไว้แต่ครับมอนิเตอร์เถอะ
อ๋อ อันนี้ครับเบสคางละจักดอกครับคางละ3เลยบ่
ข้างละสาม เพิ่นว่าได้สี่แหละพญายจวนน่ะจักสิได้บ่ได้
<laughs> ซื้อโดนไหมครับ
บอยแต่ว่า power นี่ซื้อได้จัก2-3 เดือนนี่แหละ
อ๋อเนี่ย2-3 เดือนนะครับ
ครับซื้อมาสองแผ่นแต่ว่ามื้อนี้โดนแล้วครับนี่4-5
อันนี้ครับ
ปีแล้วนี่
อ๋อ
มันเก่านี่
เดี๋ยวด้วยครับ อันนี้ก็ เสียงกลางกะ
กลางก็เอาของเคนเทคนี่นะ PRK นะ
เห็นเทคไปเลย ครับผม โอ้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวครับท่านได้ถามเลยครับ อันนี้เขาอยู่ไสครับ
ไอ้ชุมพรครับ
ชุมพร
ครับ
ชุมพรนี่เว้าอีสานครับ
โอ้ก็มาแต่ทางบ้านเฮาหมดแล้วครับมาเฮ็ดสว้นทุเรียน
โอ ไม่เฮ็ดทุเรียนนะครับ
ครับ
นี่แมนเบิร์ดแมนบ่ครับนี่
ครับครับแม่นหมดครับนี่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ครับ
นี่ก็แมนนะครับ ปาด มาบ่ถึงย่ามตัวนี่
ไม่ก็เคยโทรหาอยู่เด้ที่ว่าช่วงฝนว่าก็บ่แวะมาที่ว่าลงมาไต่ผมโทรหาแหม
แมนแมนครับ
ว่าแต่ว่าตอนนั้นมันเป็น8 คูณ 8อยู่บ้านขยับนี่นะ
เดี๋ยวนะครับได้รับงานอยู่บ่ครับ
ก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้รับครับ
นั่นผมว่าแล้ว เพราะว่าชุดใหญ่จังซี่บ่ค่อยรับงานดอกนี่เพราะว่า ตู้งามนะ
ครับ
ตู้บ่ค่อยมีรอยเลย ซื้อโดนไปครับชุดนี้ครับซื้อประมาณพวกตู้พวกนี้
มันก็เปลี่ยนมาเรื่อยนะครับแต่ว่าชุดนี้ก็ แต่ว่าตัวมาพร้อม power ครับ สัก 3 เดือน4
อ๋อ
เดือน
พร้อมดอกแม่นบ่ครับ
ครับ
ซื้อพร้อมดอกมาเลย
พร้อมดอกมา
แพงบ่ครับห้าคนอยากได้นำ ใบละจักบาทครับ
9,500
อ๋อ 9,500 บาท
ครับ
โอ้งามจ้ะเป็นจักทางบ่ครับ
โอ้เหรียญ2ครับ
เออ เฮ้เจ้าของจูนอยู่ก็ถามเนาะถามให้มันมีแนวเว้ากันซื่อๆนี่ล่ะเนาะ <laughs> เฮ้
ครับ
ก็ผมก็รู้อยู่ครับว่าสองทางนี่ก็ถามซื่อครับ นี่ข้างละสามคือกัน
ครับ
นะครับ ข้างพุ่นก็เหมือนกันป่ะครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ เอ้
พอดีเดียดมันซองเนี่ยซองพ่อเบิร์ปิดไป
แดดจ้องกับว่าไทยเพราะว่าฮ้อนแดดครับบ่อยากพายางออกมา โอ้ปิดไปเบิดเลยวะ บ่ค่อยได้รับงานเพราะว่า บ่แม่นงานหลัก
ครับมันเป็นงานหลัก
นะครับ โอ้ยฟังพุ่นอยู่ฟังพุ่น
ทั้ง โอ้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งไตโอ้ เสียดายตู้ฝนมันหลายครับไปกับตากฝนมาสั่น
โอ้
ไฟขึ้นหนู
ฝนตกดี
ครับฝนตกดี
มีจักฤดูครับอยู่นี่
โอ้มีสองครับหนาวว่ามีป่ะนี่
มีแต่ร้อนกับฝนบ่ครับ
ครับไม่หอนกับฝนหนาวบ่ค่อยมีดอก
อ๋อ บ่หนาวเลยบ่ครับ
บ่หนาวดอกส่วนหน่อยล่ะทีนี้มือยังได้ว่าหนาวค่ะอาทิตย์หนึ่งสิแม่
อุ้ย โอ้ยคือกันล่ะครับ <laughs> อีสานก็คือกัน
ว่ามันก็หนาวอาทิตย์หนึ่งแหละก็บ่มีหนาวเลยทีนะแถวนี้
บ่หนาว อ๋อ
บ่คือบ้านเฮาเดี๋ยว
โอ้บ้านเฮาบ่ค่อยหนาวแล้วครับ <laughs> นี่ตู้ครับตู้เทอร์โบ
เทอร์โบมาแต่อิหยังกันล่ะ
มาแต่ไสครับ
เบนดาวที่โอ
อ๋อ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ ซื้อพร้อมดอกมาแม่นบ่ครับ
บ่ครับดอกเอาของไอ้ท่าดา
ดอกท่าดาอยู่ในนี่
ครับ
อ๋อ
ดอกเอาเป็น ตะกี้มันเป็นสร้างมากับจานโจนะผมเลยบัดนี้ตู้เราช่วงโควิด
ครับ
ไปเบิ่งแล้วปวกมันกินมาเลยแกะเอาดอกแล้วก็สั่งเทอร์โบมาเล่นจังซี่นะ
อ๋อ ก็เลยซื้อตู้ใหม่มานะครับ
เพราะว่าดอกเป็นท่าดา
อันนี้บ่ทันโดนบ่ครับ
ว่าก็โดนแน่แหละครับอันนี้
โดนแน่ละ
ครับ มันจะเป็นปีแล้วแหละ
ปาด บ่ค่อยใช้อีหลีตัวใหม่
บ่อย
ใหม่อีหลีครับ เปิดช่วงใดครับเปิดหมายถึงตอนมีโอกาสได้เปิดแบบใดแน่ครับ
เปิดครับ
รับงาน
ปีใหม่สงกรานต์ครับงานลงงานหางานพี่น้องจ้างงานนี่มื้อนี้ก็รับงานโรงเรียนไว้ครับวันที่2
งานอยากไปอยากไป
ครับอยากไปอยากไป
<laughs> โอ้ทีมงานถ่ายใหญ่ตัวนี้ <laughs> นี่ฮะบรรยากาศก็ดีครับอยู่หลังเขา นะครับ พู้นภูเขา บ้านผมสารคามหรอบ่มีภูเขา นะครับมีชื่อทีมงานบ่ครับ
มีครับทีมสไนเปอร์ครับ
สไนเปอร์โอ้ว่านี่เด้
ครับ ครับ
นี่ นี่
เห็นเป็นโลโก้เจ้าของเลย
โลโก้เลยสไนเปอร์ข้างบนก็คือกันครับ นี่เดี๋ยวเราลองไมค์เบิ่งนะ
อ๋อครับ
ลองไมค์นะครับ
คือว่าเฮ็ดไม่บ่ให้หอนนี่นะ
โอ้ยเอาลองต้องลองครับต้องลอง
ต้องลองเจ้
นะครับ ครับ
ปัญหายามไปออกงานถือไม้แต่ไปตู้พิธีกรเพิ่นน่ะ มันหอนติล่ะ
<laughs> โอ้โห
เอาก็เลยรถสไลด์ก็ว่าบ่ดังว่ะ
โอ้โหเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนครับมันจะเป็นจั่งใด นี่ครับ นี่มิกนะครับ ใช่ครับไม่เสียบช่องใด
เสียบไว้ช่องนี้นี่ครับการไม้ตัวนี้
อ๋อเอาไหมครับเบานะ
โอ้ยบ่ถนัดไม้นะโอ้
โอ้
มา
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ให้มือมิกมาลอง
เนี่ย บ่ครับไอ้
เว้าอิหยังเอาเป็นเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งภาษาบอกกันแล้วครับอยู่ภาคใต้เด้ครับนี่เบิ่งภาษาบอกกันแล้ว <laughs> ไม่ได้อีสานเบิด
ใส่คักๆเองจริง มันอยากอายเนาะ มันมืออาชีพเนาะ โอ้ดังแห้งเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องใดครับ
นี่ครับ
ช่องนี้นะเดี๋ยวเขาแฟตก่อน อันนี้ลงกันแฟต นะครับลองบอกไปครับ
เช็คเช็ค เช็คทดสอบเช็ค
ทดสอบ check one
one check
check check two
เอฟเฟกต์ลองเอฟเฟกต์
check
เช็คทดสอบ
ทดสอบ one two โล โล 1 2 3 two สวัสดีครับสวัสดีครับโล
โล 2 3 สวัสดีครับสวัสดีครับ
two
นี่
เฮเฮ two ทดสอบ
นี่คือบอกอย่างนะ เออมืออาชีพเลยเดี๋ยว มือซื้อยันมัก
<laughs>
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ Check one check two two
แต่ผู้ใดร้องเพลงครับ
เช็ค
นักร้องไปเอากระเป๋า
<laughs> นักร้องไปใส่ ร้องให้กับเขาครับ
เอานักร้องเสีย เอาโทษ โทษอีซึกมั้ย นักร้องไปอาบน้ำ
นักร้องไปแต่งตัวอยู่ ขัวพริกอยู่
แม่บ้านเฮ็ดกระเป๋า
ไม่ต้องโทร ไม่ต้องโทร
โอ้โทรศัพท์อยู่พี่
เนี่ยครับก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ยบรรยากาศก็ดีครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะ ชุดนี้ เบส12ดอกเสียงกลางก็12ดอกนะครับก็ฝั่งละ6ดอกนะครับ เรามาทำ preset cross นะฮะ ทำ preset cross ใหม่ครับวันนี้ นะ เครื่องไม้เครื่องมือก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ อ่ะโอเค นี่ห้อยยังเนี่ยครับ
กับเขาครับ
กับเขาครับลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดที่ครับ
ฉายาไป
โอ้ ทางบุญกับปลาครับ ปลาขึ้น2รอบแล้วครับ เห็นไหมไอ้เช็คไม่ครับ เช็คไม่เพิ่งนี้ครับ เอาไปถานแล้วเลย
เซ็กไหมนะ
ตัวพริกแล้ว
ย่านไหมตัว
เช็คเช็คเนี่ยไม่เช็คเช็คแล้วเลย
พูดยังอยากไอ้ เอาศาสตร์มาพร้อมบาที่
เดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับ
เขาแล้วเอาศาสตร์มาแล้วบาที่สิได้นอนเผากันเลยบัดนี้
นั่นฝ่ายไม่โค้ได้มั้ยเนี่ย
เอาไหมครับใช่ล่ะ
เช็คไหม ไป เดี๋ยวเพียงยังอ่ะตัวเช้าเปิดในนี่นะในคอม
ใช่ในโทรศัพท์ เอาลองบอกเพิ่งนะครับมันดังไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ทิดทิดทิด 1 2 ทิด
เอาพี่ยังครับ
บอกแล้ว